Audio Jungle.
ก็ มีความ รู้สึกว่า ในเรื่อง ที่เรา ดำเนินการกันอยู่ก็คือเรื่อง การ จดทะเบียน ในเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการ ในระบบของการเขาเรียกอะไร การขับเคลื่อน ใช้ตรงนี้แต่ในส่วนหนึ่งที่ผมมองเห็นว่าชาวบ้านเนี่ย ในส่วนของชุมชนเนี่ย ในบาง ในบางอาชีพเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างว่าในอาชีพเดิมๆที่มันเป็นเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน ผมยกตัวอย่างสมมติว่า ในใน ในส่วนหลักๆมีอยู่อย่างในในชุมชนที่ตอนนี้เราเราขับเคลื่อนและทำเป็นระบบ เอส เอ็ม อี แล้วก็มาที่จะมารวมกัน ทวิสาหกิจตรงนี้ก็คือ ที่บ้านอ่ะ คือภรรยาเนี่ย ทำข้าวต้ม เขาเรียกว่าใบพ้อข้าวต้มสามเหลี่ยม ซึ่งตอนนั้นก็คือหมายถึงว่า มองว่างานประจำปีหรืองานชักพระอะไรต่างๆซึ่งมันเกี่ยวพันกับวัฒนธรรมประเพณี ทีนี้ พอตัวนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยมามองว่าเรื่องใบท้อซึ่งมันเป็นเป็นลักษณะของของต้นไม้ไอ้ต้นต้นต้นท้อซึ่งมันอยู่ อยู่ตามป่าตามภาคใต้เราเยอะ และตัวนี้ถ้าเรามามาทำ เราเรารักษาเราดูแลตรงนี้ มันยังมีอื่นๆอีกหลายอย่างแต่ที่หลักๆสำคัญพอเรามามองมามองตรงนี้ว่าทางนิคมทางท่านระวีอะไรเนี่ย มามองว่าเออบ้านเราเนี่ยมันมันเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเกี่ยวเรื่องอะไรพวกนี้ที่มัน มันมันมองว่าถ้าเราสามารถที่จะ ทำตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วก็มีความเข้มแข็งในการที่จะต้องจัดการในระบบ วิสาหกิจชุมชนเนี่ยผมมองว่านี่คือคือเบื้องต้นที่ผมผมคิดนะในส่วนอื่นๆก็อยากจะในขั้นตอนที่เราเรารวมกลุ่มกันแล้วก็นำเสนอเรื่องการจดทะเบียนตอนนี้มันก็ยังไม่ทราบว่า มีโอกาสไปถึงไหนแล้วตอนนี้ที่เรายื่นไป
เราพิจารณาอยู่ การว่าเนี่ยครับคือมันสามารถทำรวมกลุ่มแล้วก็ ปล่อยไปตามร้านน้ำชา ซึ่งเดี๋ยวนี้เห็นคนกลับมามาทานอาหารเหล่านี้เยอะ เห็นข้าวต้มที่ที่ว่าเนี่ย
ครับ
ท่านประธานว่า
มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่าที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเราได้ใช่ไหมอย่างที่ผมเห็นว่าเหมือนกับที่พวกแม่บ้านหรือว่าพวก ที่เขามาทำพวกเครื่องแกงพวกอะไรต่ออะไรเรามองว่าถ้าเราทำเป็นระบบขึ้นมาแล้วเนี่ยในแต่ละอย่างแล้วเราสามารถก็อยากจะ คือให้เกิดอาชีพให้เกิดรายได้ตรงนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะต่อยอดตรงนี้กันได้ใช่ไหมครับ ก็เป็นการเจาะตลาดใช่ไหมครับ และมีเป็นกลุ่ม ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าพอเราทำ เอ่อ เขาเรียกว่าออเดอร์ออเดอร์ที่จะเราผลิตสมมติว่าพรุ่งนี้เราเราจะส่งไอ้ข้าวต้ม ไอ้ไอ้ต้มใบพ้อเนี่ยพรุ่งนี้เราจะส่งใช่ไหมครับ เราก็เปิดออนไลน์ในกลุ่ม แล้วเขาก็มีลูกค้าก็สั่งมาอ้าวสี่สิบ
ถูกระเบียบถูกกฎหมายเนี่ยก็คือก็เลยเกิดคำว่าวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา ทีเนี้ยพอเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์แรกเลยที่เขาจะพิจารณาก็คือเรื่องของทุน ในการระดมทุนในการที่จะทำกิจกรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นเหมือนกับที่ท่านประธานบอกว่า ซึ่งมันจะมีมันเป็นเป็นประเพณีของคนใต้ แล้วก็ตอนนี้อาจจะไม่ได้เฉพาะกินแค่เดือนสิบกินได้ทุกทุกเช้าเลย
กินได้กินได้เหมือนตามร้านชาเลยเราก็มองว่าเป็นเป็นอาหารที่เขาเขาสามารถที่จะไปกินกับพวกกาแฟอะไรได้
อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ทีนี้หน่วยงานที่หน่วยงานกลางอย่างเช่นเกษตรที่เราไปจดเนี่ยเขาก็จะมองว่าไหน เริ่มต้นมันก็จะต้องมาจากสมาชิกนั่นแหละค่ะ ทีนี้ในเดียมานั่งนั่งดูระเบียบข้อบังคับของกลุ่มตรงนี้มันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็เลยจะเกรงว่ามันจะทำให้การขอจดวิสาหกิจชุมชนเราอะล่าช้าออกไปอีก นะคะอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะคือเรื่องของทุน แล้วก็สองในเรื่องของพอเรื่องพอมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวมันก็จะต้องมีการมีคนที่จะทำหน้าที่ทำบัญชีรับจ่าย อย่างเงี้ยค่ะพอปลายปีจะต้องมีการปันผลให้กับสมาชิก อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะซึ่งมันจะต้องมี
ครับครับ
ซึ่งยังตรงนี้มันมองว่ายังขาดอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ทางกลุ่มช่วยกันคุยแล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่มันยังขาดอยู่
ร้อย นะครับคนหนึ่ง แรกๆคือไม่ให้เกิน ไม่ให้เกินห้าร้อยหุ้นเพราะฉะนั้นคนรวยจะเข้ามาเล่นกับเราด้วย นะครับ คือผมเอาแนวทางของออมทรัพย์หรือกองทุนหมู่บ้านที่ที่เคยมีประสบการณ์นะครับมาใช้คือหุ้นหุ้นละร้อย
ครับ
นะครับหุ้นละ
เท่าไหร่กี่บาทอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันถูกกำหนดไว้ในเป็นระเบียบเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องซึ่งจะต้องมีเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ ลงกลุ่มเนี่ยแหละค่ะจะทำยังไงให้กลุ่มเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะไป เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆของเรา
ครับ
แล้วก็ ด้วยนโยบายของผู้บริหาร ก็เล็งเห็นความสำคัญของทางด้านเกษตรพอสมควรในในชุดใหม่เนี่ยนะคะ การ การปลูกสมุนไพรทางเลือก
ครับ
ตอนนี้นะคะที่ที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ก็อย่างไม่ว่าจะเป็นกระท่อมกัญชากัญชง
อืม
นะคะ ซึ่ง เอ่อพอพอได้แล้วได้รู้จักกับทางอาจารย์ อาจารย์นิคมอาจารย์นิคมก็พูดถึงเรื่องกัญชาก็เลยทางเดียวกันที่เราจะเข้ามาทำงานร่วมกันได้นะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่ง คือเทศบาลตอนนี้ มีนโยบายในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ ให้ชุมชนเนี่ยปลูกกัญชา แต่ทีนี้การปลูกกัญชามันยังเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่
ไม่ไม่ ใช่ใช่
บางคนก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่
ผิดกฎหมาย
มันก็ยังผิดนั่นแหละผิดไปบาง ถ้าผิดถ้าปลูกแล้วออกดอกมาเนี่ยผิด
อืม
แต่เราสามารถที่จะเอาต้นเอารากเอาใบเนี่ยไปทำประโยชน์ไปใช้เป็นเพื่อการค้าได้
อืมอืมอืม
เราทำยังไงอ่ะทีเนี้ยปลูกแล้วมันก็ต้องออกดอกอ่ะ
อืม
<laughs> มันก็แปลกๆนะกฎหมายบ้านเราอ่ะนะมันก็มีทางออกของเรื่องนี้อยู่ว่า
อืม
จะทำยังไง คือ เอ่อตามตามระเบียบกฎหมายเนี่ยบอกว่า ปลูกปลูกได้
ถูกถูกได้อ่าใช่ใช่
แต่ทีเนี้ย ปลูกจะต้องผ่านผ่านวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนจะต้องมีคอนแทคกับ หน่วยงานหรือหน่วยงานของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับการวิจัยหรือการซึ่ง กลุ่มนี้ได้เปรียบมากเลยเพราะอยู่ใกล้ชิดกับ
อืมอืมอืมใช่มหาลัยใช่ใช่ใช่
มหาลัย มอ มอ มีหน้าที่ในการที่จะ
อืม
ใช้สารตัวนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็น
อืม อืม
เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเราแล้วเพราะว่าเรามีเครือข่าย ตามระเบียบที่เขากำหนดเลยนะคะเพียงแต่ว่ากลุ่มเราอ่ะจะเดินยังไงจะเริ่มยังไงอย่างนี้นะคะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
step แรกก็คือเนี่ยแหละค่ะก็คือไปจดทะเบียนพอจดทะเบียนการจะต้องไปขออนุญาตผ่าน เอ่อรพสตของเทศบาลรพสตเทศบาลขออนุญาตไปจังหวัดพอจังหวัดอนุมัติให้ปลูก ปลูกที่ไหน ใครเป็นคนควบคุมดูแล แล้วผลผลิตที่เกิดขึ้น กลุ่มจะต้องเอาไปบริหารจัดการยังไงแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงเนี่ยค่ะอันนี้คือเรื่อง เรื่องของเราเราเป็นผลิตภัณฑ์
ข้อข้อสำคัญที่จะผ่านเร็วหรือไม่ส่วนเหลือให้เราด้วยตามที่ผมไปศึกษามานะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
ครับ
ใช่
อืมอืม
ถ้าไม่มีตัวนี้รับรองนาน
ใช่
เพราะว่า
ใช่
มันเป็นพืชทางเลือกที่มันอยู่ใน สารเสพติดประเภทห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้ครับเราต้องดิวกับทางมหาวิทยาลัยที่จะทำการวิจัยออกหนังสือให้เราด้วยเพื่อแนบนะครับแนบให้ทางอำเภอหรือหน่วยงานราชการ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คือไม้จับมือกันอยู่แต่รอกลุ่มเราเนี่ยค่ะให้มันเป็นถูกต้องตามกฎหมายขึ้นมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจตอนนี้เทศบาลดีลกับมมอ
ครับ
เอาไว้ในเบื้องต้นแล้วดีลกับ
ครับ
ต้นทางที่เขาจะรับซื้อ product ของเรา
อืม
มีแล้วอ่า
มีแล้วครับครับ
ตอนนี้อยู่ที่เรา ตั้งให้ได้ตั้งกลุ่มให้ได้นะคะพอเราตั้งได้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเป็นกลุ่มก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันระหว่างกลุ่ม บริษัทที่เขาจะรับซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะ ทุกอย่างตอนนี้กำลังตระเตรียมหมดแล้วนะคะ
อย่างที่ผมส่งนะครับเครือข่ายเกี่ยวกับทำด้านนี้หลายๆเครือข่ายเพื่อมาประกอบผมว่าก็น่าจะดีนะครับเพราะมันเป็นการศึกษาทั้งทั้งรายรับรายจ่ายโครงสร้างการของงบประมาณจากทางราชการอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีส่วนที่ดีมากๆเลยครับผม
กระดาค่ะที่ พอดีวันนั้นเป็นการประชุมเร่งด่วน เราเชิญตัวแทนจากกลุ่มไป แล้วก็จะมีตัวแทนจากของเทศบาลแล้วก็ผู้บริหารเทศบาลเข้าร่วมประชุมนะคะในวันนั้น
อืม
เราได้พูดถึง หน่วยงานเกี่ยวที่เกี่ยวข้องที่จะเข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะคะสามส่วนใหญ่ๆก็คือกลุ่มวิสาหกิจแล้วก็เทศบาลนะคะเทศบาลเนี่ยก็จะเป็น หน่วยของการส่งเสริม พัฒนากลุ่มแล้วก็การใช้ประโยชน์จาก แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะจะเข้ามาร่วมเเป็นหน่วยวิจัยแล้วก็ผลิต
อืม อืม
น้ำมันกัญชาตรงนั้นนะคะเพื่อไว้ใช้รักษาให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สามารถที่จะเอาน้ำมันกัญชานั้นนะไปใช้รักษาไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งผู้ป่วยเรื้อรังผู้ป่วยสามารถที่จะเอา
อืมอืม อืม
ไอ้น้ำมันกัญชาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไปใช้ประโยชน์เพื่อการรักษาได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเทศบาลก็จะมีหน้าที่ในการเอาข้อมูลต่างๆที่มีรวบรวมข้อมูล ส่งต่อให้กับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็จะจ่ายยาตัวนั้นอ่ะกลับมาคืนมาสู่ประชาชนที่ต้องการรักษาด้วยยาด้วยเป็นวงล้อ ล้อเอ่อใช้ร่วมประโยชน์ใช้ใช้จากตรงนี้ด้วยกันหมดนะคะทางกลุ่มเองก็จะได้ประโยชน์จากการขาย ไอ้ ส่วนที่ไม่ใช่ช่อดอกนะคะรากใบต่างๆซึ่งตอนนี้ที่ที่เห็นกันหลายๆคนก็จะเห็นว่าเอาใบกัญชามา มาใส่ใน เมนูนู้นนี่นั่นอะไรนี้นะคะก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มได้นะคะอันนี้
ปรุงอาหารปรุงอาหารอืม
ให้กลุ่มเนี่ยสามารถที่จะ ขับเคลื่อนต่อไปได้นะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็แจ้งมาว่าจะ จะสนับสนุน งบประมาณในการทำโรงเรือนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ที่ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเรานะคะที่มันจะ รู้สึกว่าจะประมาณสามกลุ่มมีมีแต่ประเด็นอยู่สองเรื่องนะคะ หนึ่งคือในเรื่องของการส่งเสริมภูมิปัญญาในเรื่องของขนมไทยขนมพื้นบ้านนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสมุนไพรทางเลือกที่ที่เล่ากันเนี่ยค่ะทีเนี้ยกระบวนการผลิตอ่ะมันก็จะ
อืม มีทางเลือก
มันก็ต้องแยกกัน
อืมใช่ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
กระบวนการผลิตแยกกันการตลาดก็ต้องแยกกันอ่า
แยกกันแยกกัน คนละส่วนกัน
เราเรามีรากมีใบอยู่ในขนมต้มเหมือนทำผมว่าก็เหมาะนะมันมันเป็น แนวคิดที่แยกแยะ
คิดว่ามันก็ได้อยู่นะ
ปั่นเอาใส่ในกะทินะ
นะ
ครับมัน
ไม่ทั้งใบทั้งก้านกิ่งดอกใส่ไปเลยแล้วคนจะรู้ว่าเออข้างในมันมีขนมต้มติดที่หอม
จริงไม่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลจริงไม่จริงแต่ว่าที่พบมาครับก็มีพี่เอียดนะ
เออ
อืม
พี่เอียดกับรถไฟฟ้าพี่เอียดนะครับ ลูกติดโควิดหลานติด
อืม
ก็อยู่บ้านเดียวเช้ามาด้วยกัน
อืมอืมอืม
จากกัญชาทุกวันตอนเช้า
อืมอืมอืม
แต่เนี่ยไม่รู้ว่าผมว่า
ก็ก็
มันก็ได้ผลนะครับแต่ว่าบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับแต่เหมือนผม
ก็ดีดีดี อืม
ผมเชื่อแล้วว่าผมใจเขียวเป็น
อืม
ได้จริงอะค่ะ
ผมว่าก็ก็เหมือนอย่างที่ทางท่านระวีบอกอะคือในส่วนของ ประโยชน์หรือว่าเกี่ยวกับภูมิต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากสมุนไพรเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าพอไปลงลึกแล้วเนี่ยสมมติว่าในในหน่วยงานอย่างมหาลัยเนี่ยใช่ไหมซึ่งจะเป็นหน่วยงานวิจัยวิเคราะห์เพื่อที่จะ เอาประกอบอะไรบ้างสมมติว่าเพื่อส่งเสริมทำขนมพื้นบ้านแล้วก็เอาพวกนี้หรือทำขนมทำอาหารเนี่ย แต่ไอ้ไอ้พวกแต่ละอย่างของของเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่มันมันสามารถที่จะไปเติมให้เกิดเกิดประโยชน์และคนในกลุ่มหนึ่งอย่างที่ท่านระวีว่าคนในสายเขียวที่เขาชอบ
ครับ
อาหารที่มันจะเป็นยายาช่วยทำให้ให้เกี่ยวกับภูมิต้านทานอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นเป็นส่วนซึ่งจะจะให้ให้เกิดกลุ่ม
ครับ
ซึ่งเขาจะมามาอะไรในในในผลผลิตที่ที่มันเติมมูลค่าของของสมุนไพรเนี่ยให้เกิดให้เกิดความเข้มแข็งมากขึ้นใช่ไหมเรามีอยู่สมมติว่าเพื่อส่งเสริมทำขนมพื้นบ้านต่างๆนี่ก็ก็เอาตัวเนี้ยมาลองดูว่าใช่ไหมครับอืม
มันก็เอามา
ผมเดี๋ยวผมนะเออ แล้วก็ช่วยคนก็เยอะ
ครับครับ
จาก เหมือนกับผมนี่ เยอะมากเลยเพราะว่าช่วยเด็กคนหนึ่งซึ่งติดยาเสพติด
ง่าย
ติดยาเสพติด แบบไปเลิกทุกที่ เลิกไม่ได้แล้วก็ยังก็ยังติดอยู่ เสร็จพูดถึงเรื่องน้ำมันกัญชา เกษตรจังหวัดที่เป็นไปบอกเขาว่าโดนเขาเชื่อเกษตรจังหวัดเราลงก็บอกเราเอามาให้เขาหน่อยนี่เอาเอาให้เขาใช้อยู่
อืม
ทุกวันนี้กินมากกว่าผมอีก
อืม
กินมากกว่าผมอีก แล้วแฟนผมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำแกงเขียวหวานนะ แกงเขียวหวานเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่ผงชูรสอะไร
อืม
มัน มันแบบว่า คือ ก็เลยเข้าไปศึกษาของ เอ่อทางสายเขียวตลอดเลย นั่นแหละเป็นคือประโยชน์มันนี่เยอะมากจริงๆแล้วทุกคนควรจะมีควรจะต้องใช้อ่ะครับ
ครับ
น้องบีเคยเคยลำดับขั้นตอนให้ฟังใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องมาที่ส่วนไหน
ร รพสต
แล้วก็เราจะเป็นไม้ที่เท่าไหร่พี่จะได้เตรียมการในส่วนของสาธารณสุขของพี่ไว้ให้นะคะ ที่บอกว่าในการในการรับรองตรงนี้จะต้องมี มีในส่วนของสาธารณสุขด้วย สาธารณสุขนั้นต้องเซ็นในส่วนตรงไหนบ้างถ้ามีเอกสารที่จะต้องให้ศึกษาล่วงหน้าที่จะได้ให้ให้ให้ลูกน้องหัวหน้าหน่วยบริการสาธารณสุขนะคะพี่จะไม่พรแก้วศักดิ์นะคะน้องบีประสานโดยตรงได้เลยนะคะตรงนี้ว่าจะต้องให้เขาศึกษาหรือเตรียมข้อมูลในส่วนไหนไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เสียเวลาถ้าได้ข้อมูลกระทันหันสมมติว่าผ่านอำเภอมาแล้วก็ต้องให้ทางสาธารณสุขจะต้องเตรียมถ้าเราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้เอกสารล่วงหน้าว่าสิ่งที่ต้องเตรียมไว้มีอะไรบ้างนะคะนะคะแล้วก็กับน้องออนแพทย์แผนไทยของเราที่จะต้องเข้ามารับรองเอกสารในส่วนไหนบ้าง นะคะให้เขาได้ศึกษาข้อมูลเตรียมตัวไว้ก่อน เพื่อจะได้ได้เร็วขึ้นเดี๋ยวเราจะได้ไม่ไม่เสียเวลาในการขั้นตอนกว่าจะไปถึงสาธารณสุขจังหวัดใช่ไหมเราต้องเดินกันทีละโต๊ะทีละโต๊ะเมื่อผ่านตรงนี้เสร็จแล้วถึงจะไปให้สาธารณสุขจังหวัดเซ็นพี่ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันคือสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ มีคนใช้อยู่จริงๆเหมือนที่ทางทางพี่เขาบอกว่ามีประสบการณ์การใช้เคยเคยเคยถามลูกน้องแล้วลูกน้องที่เป็นพยาบาลเวลาลงไปเยี่ยมเคสอะค่ะตอนนี้เขามีคนไข้เหมือนระยะสุดท้ายของมะเร็งอยู่ที่ต้องดูแลต้องก็ต้องลงไปเยี่ยมเยี่ยมบ้าน
เรากำลังทำเนี่ย เรากำลังจะมาขั้นที่หนึ่งก็คือขออนุญาตปลูกมันมีทั้งหมดสี่ใบอนุญาตนะครับโดยโดยกัญชาเนี่ยมันมีสี่ใบ ที่ต้องมีนะครับใบที่หนึ่งคือปลูก เรากำลังพูดเรื่องใบปลูกนะครับ อ่ามันจะมีองค์ประกอบกันที่เราจะกลับไปถึงเรื่องการจัดองค์กรที่ต้อง ไปขออนุญาตใบที่สองที่เราต้องมีก็คือสต็อก ต้องมีใบใบใบต่างหากนะครับ
ปลูกต่างหาก
และใบที่สามที่เราต้องมีคือใบแปรรูป ใบแปรรูปเนี่ย ก็อีกอันหนึ่ง มีอีกใบก็คือใบจำหน่ายทั้งหมดต้องมีสี่ใบในกระบวนการนี้นะครับในในการขออนุญาต
สี่ใบ
เรื่องกัญชาเนี่ย ในมาเรื่องกัญชาแล้วนะไปเรื่องกัญชาก่อน เพราะฉะนั้นในสี่อันนี้เนี่ยเรามีหมอหรือแพทย์แผนไทยแล้วแต่ในนี้เรามีนะครับเพราะภาคีนี้ต้องมีสามภาคี
มี มีมหาลัย
แล้วก็สามภาคีนี้แหละเป็นองค์ประกอบขององค์กรที่จะไปจด ขอใบอนุญาต ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สาม ใบที่สี่นี่ผมไม่แน่ใจว่า คงเป็นเรื่องพวกหมอ แปรรูปก็เป็นเรื่องพวกหมอนะครับจำหน่าย กับระดับที่เป็นยา ยานี่ต้องเป็นหมอแน่นอนซึ่ง หมอมีสองกลุ่มหมอปัจจุบัน กลุ่มนี้ก็ใช้แบบสกัดที่บอกดอกแล้วก็ส่งกลับไปเนี่ยตอนนี้ดอกเนี่ยคนที่เก็บกลับก็คือ เดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากเราจัดองค์กรอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราเคยได้ข่าวตอนนี้ปลูกอยู่ที่ควนขี้แรดอ่ะ ใหญ่มากแล้วขึ้นประมาณสักสองสามเมตรละ
ที่ปาตรงครับ
เป็นนักศึกษา เนี่ยที่ทุ่งลุง
อ่าครับ
ควนขี้แรดทุ่งลุงนี่แหละแล้วก็เป็นนักศึกษาแพทย์ที่เขาไปเรียนกับผมที่ปะทะ เป็นก็ปลูกอยู่สองร้อยกว่าต้นเราไปดูทางลัดตอนนี้พอหลังจากองค์กรอะไรเสร็จแล้วก็ขอไปดูงานบอกนายกซึ่งนายกแต่นั้นแหละก็อยู่ด้วยกัน
อืม อืม
คนที่แรกไหนคนที่แรกจะนัก
เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆเรา
ทุ่งลุงทุ่งลุง
ทุ่งลุงทุ่งลุง
เลยทุ่งลุงไปแล้วมันมีทางแยกซ้าย
แล้วก็เข้าไปที่ควนเนียงอ่ะ
ตรงโมหกอะ
น่าจะประมาณนั้นแหละนะ
ทุ่งปลือเข้าก่อนถึงทุ่งปลือ
ครับผม
เออทุ่งปลือแถวทุ่งปลือ
ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ประธานหรือว่าสุพูดถึงเมื่อกี้ผมว่าเรื่อง ที่เราต้องข้าวข้ามวันนี้ก็คือเรื่องการจัดองค์กรเนาะที่น้องบอกว่าตอนนี้เราไปถึง อำเภอละ แล้วก็ตีกลับมาเรื่องระเบียบเรื่องอะไรก็ทำให้สมบูรณ์แล้วก็จบ
ใช่ครับ
แล้วกลับมาที่ที่บอกว่าเราก็ได้เดินต่อขั้นขั้นภาคีทีนี้ เราจะพอเรามีอนุญาตของวิสาหกิจปุ๊บ เราก็เอาอนุญาตนี้แหละไปเริ่มคุยกับภาคีเช่นรพสตซึ่งคุยได้อยู่แล้วไอ้นี่นะซึ่ง
ศูนย์บริการสาธารณสุข
ไม่ไม่ของรพสตนี่ยังเป็นของอำเภอเหรอ
ที่ที่ก็เป็นของอำเภอ
ของอำเภอใช่
แต่ว่า ของของเทศบาลก็สามารถ
ใช่เพราะเราเป็นนิติบุคคลหนึ่งที่เป็นเอกชนที่ มีวิชาการทางด้านการแพทย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือส่วนส่วนขององค์กร
ครับ
เมื่อกี้ก็พูดถึงสมาชิกเรื่องทุนเรื่องหุ้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะผมว่ามันมันคงเคลียร์ได้เลยนะ ส่วนที่
โดยที่เรายัง ในตรงนี้เราก็ต้องมี ข้อมูลในการที่จะให้เห็นว่า
ได้ครับ
เราเราต้องมีในรูปทุนขึ้นมาทุนทุนในการก่อตั้งก็สมมติว่า
ใช่ครับ
มันมีทุนทางปัญญาทุนทางภูมิปัญญาท้องถิ่นนะส่วนหนึ่งแต่ทุนที่เป็นเงินสดอย่างที่เราบอกว่า ในการระดมทุนของสมาชิกเนี่ย แต่ตรงนี้เราตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปในการยื่น
อ่าใช่ครับ
แต่ว่ามันมีความจำเป็นมีความสำคัญว่าถ้าหากว่าเราจะ ไปขั้นต่อไปเนี่ยฐาน มีความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเงินเรื่องทุนใช่ไหมครับที่มันจะมาเกี่ยวพัน
ผมไม่แน่ใจว่าอำเภอเขากำหนดอะไรบ้างไหมเรื่องทุนเนี่ยก็แค่ถามเฉยๆ
ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ทุนที่เป็นเงินสดเนี่ยที่เราจะจะคิดว่าในส่วนที่จะต้องระดมทุน เบื้องต้น แต่มันมันจะต้องมีว่าคือคือต้องมีลักษณะก็คือมันต้องมีแบบฟอร์มใช่ไหมครับแบบฟอร์มในการที่จะอ่า คือเหมือนกับระดมทุน ลักษณะว่าการการที่จะต้องคิดว่าทำเป็นหุ้นขึ้นมาใช่ไหม
สมาชิกกับทุนอ่ะกับหุ้นอ่ะเป็นโยงกันอยู่ตัวเราไปสมัครเป็นสมาชิกบ้างอ่าเบื้องต้นนี่ร้อยหนึ่งหุ้นหนึ่งหุ้นอย่างเงี้ยที่
อ่า นี่นี่นี่ก็เหมือนกับสหกรณ์ทั่วไปอ่ะคือเราเรามารวมกันให้
ใช่ใช่เหมือนสหกรณ์ทั่วไป
ได้สักเขาเรียกว่าในในลักษณะของความความเป็นความเป็นอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมที่เราเราขับเคลื่อนแล้วก็
รวมกัน ครับ
ในส่วนอื่นๆที่ที่นี่ส่วนเบื้องต้นของสมาชิกไงที่เรามารวมกลุ่มแล้วก็ระดมทุนในลักษณะเป็นหุ้นขึ้นมาต่อไปเราอาจจะมีทุนทางด้านไหนอ่ะที่ที่ที่มันมันคิดว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ในตรงนี้ว่า ทางหน่วยงานที่จะเข้ามาสนับสนุนมันก็มีช่องทางแต่เบื้องต้นเราต้องมีทุนตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ โอเค
อืมเนี่ยเนี่ยที่เราเราถึงบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เราคุยวันนี้เราก็น่าจะอย่างน้อยที่สุดสมมติว่าในสมาชิกเนี่ยทำเป็นอ่าเขาเรียกว่า อ่าสมัคร ร่วม ลงทุน สมมติว่าผมเนี่ยอ่ะลงมาสักคูละร้อยอ่ะไม่เกินกี่หุ้นมันตรงเนี้ยมันมีมันมีข้อบังคับยังไงอยู่รายละเอียดเนี่ย เราจะได้เราจะได้เอาเบื้องต้นเข้ามาใช้ตรงนี้ให้ได้ก่อน
ไม่
ไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่ได้จำกัด
แต่เราเราให้เห็นว่าเรา เราเราครบองค์ประกอบเบื้องต้นก่อน
ใช่ครับ
เราจะต้องระดมทุนให้มันมีก็อันไหนจะลงทุนกันหรือยังใช่ไหม เบื้องต้นเราทำถูกต้องแล้ว เอาสมมติว่าผมลงห้าหุ้นแต่คนหลังก็ลงมันมาแล้วก็มันมีรูปแบบตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือส่วนตรงนี้ก็จะจะจะพอเราได้ตรงนี้ขึ้นมาก็คือการบริหารจัดการทุนก็คือการทำบัญชีรับจ่ายเราก็มาตั้งกรรมการตั้ง
ใช่ครับ
หน้าที่ขึ้นมาใครรับผิดชอบตรงไหนใช่ไหมในส่วนตรงนี้ แล้วก็ กลุ่มพอเรามีตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็มาว่ากันว่า ไอ้ไอ้ขั้นตอนต่อไปก็อีกเรื่องแต่เอาเอาเอาเพื่อที่จะจดทะเบียนก่อน
ครับใช่ครับ
นะครับ
ต้องได้วิสาหกิจชุมชนได้ได้ผ่านก่อน อย่าง ผ่านอำเภอก่อนผ่านสสจไม่คือเราจดวิสาหกิจชุมชนเสร็จใช่ไหมครับผมเราก็มาตั้งภาคีก่อนแล้วก็มีของสาธารณสุขเจ้าของหน่วยวิชาการแล้วก็ไปขออนุญาต
ใช่ไหมจบไปก่อนเลย
อ่านี่นี่ไอ้ตรงนี้เรา
ให้ลุยนี่ลุยก่อนได้เลยเนาะแล้วหาสมาชิกตามหลังมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
อ่านี่นี่คือเราที่กัน
แล้วทุนก็บอกไปเลยว่าทุนเช่น
อ่า
มีเทศบาลสมทบมอสมทบว่าไปก่อนได้เลยแล้วก็สมาชิกสมทบก็ว่ากันไป
ไอ้ตัวที่เรายื่นจด